โอ้โห อะไรกันเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับปริศอีกเช่นเคยนะครับ กับปริทปิดพระนะครับ วันนี้ปริศไปปิดรุ่นนี้มานะครับ ชื่อรุ่นว่าเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า เย้ รุ่นนี้นะปริศก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเก็บสะสมเท่าไหร่นะครับ <laughs> คือตอนแรกปริศก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็เหมือนรุ่นอื่นๆแหละ ซึ่งเราก็บังเอิญไปเห็นในไลฟ์สดนะครับ อืม สวยดี เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ ว่าปริศจะได้เหรียญรายการไหนบ้าง มารุ่นนี้นะครับ เมตตาบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ ก็มาพร้อมกล่องสีเหลืองอีกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมของปริศนี่หมายถึงว่าเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ เออ ช่วงนี้กล่องสีเหลืองมาแรงนะ ปริศเห็นหลายรุ่นแล้วนะ ที่เป็นกล่องสีเหลืองนะครับ อ่า ก็จะสกินด้วยสีทองเบาๆเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม <laughs> ก็เหมือนกันนะครับ กับรุ่นอื่นๆนะ เออ แต่ขนาดกล่องจะเล็กหน่อยนะครับ จะเล็กกว่ารุ่นอื่นหน่อยนะ มา ไม่พูดถึงเรื่องกล่องแล้ว เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกับปริศไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสี่ลุ้นที่ปริศไปลุ้นมาจะได้รายการอะไรบ้างนะครับ มา กล่องแรกนะครับ กล่องแรกนะครับ อืม กล่องแรกนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม อ่า <laughs> มุกนี้ไม่เล่นแล้วนะครับ ไม่เอาละ หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับ รายการนี้นะครับ รายการนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของพุทธศิลป์กันนะครับ นี่ เป็นเสมาเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ อืม สวยสดงดงามมากๆนะครับ อือหือ สีขาวสว่างเหมือนเนื้อเงิน เหมือนเนื้อเงินเลยนะ เออ จับส่วนหน้ากากจะเป็นหน้ากากทองแดงซาตินนะครับ เท่าที่ผลิตดูนะ เออ ดูสิครับ ออกแบบได้สวยงาม สวยงามมากๆนะ ก็จะเป็นบล็อกคุยพื้นลงยาเหลืองขอบเหลืองนะ โอ้โห มาเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เอ <laughs> อ่ะ ขอตีระฆังก่อน เอ นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเสมาทั่วไปนะครับ ก็จะมีคำว่าเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า แล้วก็จะมียันตรงกลางนะ เออ แล้วก็จะมียอดยันอยู่สาม อืม นี่มีต่อคำว่าพัดตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปริศจะได้เลขอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกัน นี่ได้เลข เออ นี่มาละ นี่นะครับ ปริศได้เลขสองสองแปดนะครับ สองสองแปดนะ เออ แต่ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูงานออกแบบดีกว่า นี่ต้องเอียงนะครับ <laughs> ต้องเอียง ต้องเอียงดูแสงไฟนะ เราถึงจะเห็นความสวยงามของการออกแบบนะ โอ้โห อ่า จะมีการทำเป็นเส้นฝนด้วยนะ เออ เห็นไหมครับ ก็จะมีเหมือนริ้ว ริ้วเป็นเส้นฝนลงมาอย่างนี้นะ เป็นเส้นตรงนะครับ อืม สวยงามมากๆนะ ในรายการนี้นะครับ พระเอกของรายการนี้ก็คือหน้ากากซาตินนั่นเองนะครับ ดูสิครับ ดูความเป็น ดูความเป็นพุทธศิลป์ ดูความเป็นหลวงพ่อนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นวัดสร้างนะครับ จะเป็นวัดแคนะครับ อ่า บล็อกของหลวงพ่อจะออกแบบมาจากคล้ายๆของ อ่า รุ่นเจริญยศที่ปริศเคย เคยรีวิวไปแล้วนะ สวยงามครับ สวยงาม ดูมีชีวิต เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่หลวงพ่อดูมีชีวิตที่สุดนะครับ มา พลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายการอื่นต่อครับ เหรียญแรกผ่านไปแล้ว เหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองจะเป็นรายการอะไรนั้น ไปดูพร้อมๆกันครับ หนึ่ง สอง สาม เอ อันนี้นะครับ ปริศว่าน่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะ โอ้โห อันนี้คว่ำหน้ามาเลยนะ ทำให้ลุ้นเลยนะครับ อันนี้ปริศจะได้เลข หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของเนื้อนี้นะ เออ นี่ ดึงออกมา ดึงออกมา นี่นะครับ ในเนื้อทองทิพย์นะครับ อือหือ รายละเอียดของยันชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดของ ของข้อความของตัวหนังสืออ่านชัด ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะ อ่า มาดูข้างหน้ากันดีกว่า ว่าจะได้เป็นรายการลงยาแบบไหนนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ สวยงามมากๆครับ สวยงามมากๆ จะเป็นลงยา เอ่อ ลงยาม่วงกับลงยาสีแดงนะครับ ขอบม่วงซุ้มแดงและลงยาจีวรนะ โอ้โห มา ดูความสวยงามของงานลงยานะครับ ถือว่างานลงยานี่ผ่านเลยนะ ปริศว่าผ่านเลยนะ ดู ดูครับ งานลงยาไม่ท่วมนะครับ เห็นไหมครับ ลงตามร่องได้ชัดเจน แล้วก็ลงตามร่องได้ดีมากๆนะ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีงานลงยาที่สวยครับ อืม ด้านบนซุ้มด้านบนลงยาแดงสวยมากๆนะ โอ้โห มา เดี๋ยวเรามาดูหลวงพ่อกันครับ อือหือ ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะ เออ ปริศรู้สึกว่าหลังๆมานี่ งานหลวงพ่อทุกงานทุกรุ่นนะ สวยหมดเลยนะ เออ ดูสิครับ อืม เอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะ จะเป็นหลวงพ่อหลับตานะ เออ เหมือนท่านกำลังนั่งสมาธินะครับ อืม สวยงาม สวยงาม มา เราไปดูเหรียญที่สามกันดีกว่า กล่องที่สามนะครับ จะได้เป็นรายการอะไรนั้น มาลุ้นไปด้วยกันครับ หนึ่ง สอง สาม เอ <laughs> หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เปิดหน้ามาเลยนะครับ กล่องนี้เปิดหน้ามาเลยไหม เปิดหน้ามาเลยนะ อ่า รายการนี้นะครับ จะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูงานลงยาและก็งานซาตินนะครับ งานซาตินถือว่าเป็นงานที่ได้รับความนิยมมากๆนะ ใน ในเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มเฉพาะงานซาตินด้วยนะ นี่ไง เรามาดูงานหลวงพ่อกันก่อนนะครับ ในเนื้อซาตินนะ โอ้โห สวยมากๆอ่ะ สวยจริงๆครับพี่ๆ เชื่อปริศเถอะครับ <laughs> รุ่นนี้ควรมีควรเก็บนะครับ โดยเฉพาะเนื้อซาตินนะ เป็นเนื้อที่ปริศชอบมากที่สุดเลยนะครับ ปริศก็จะพยายามหาเนื้อซาตินมาเก็บสะสมไว้นะ โอ้โห ลงยาเขียวเห็นไหมครับ อาจจะดูสีมันอาจจะคล้ำๆไปด้วยกันกับเนื้อซาตินนะ แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นอยู่นะครับ ว่าเป็นสีเขียว โอ้โห สวยงามสวยงาม ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะ เออ ตอนนี้ถ้าใครมีกำลังหรือหาเก็บต้องรีบหาเก็บนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะ ราคากำลังครบเลยนะครับ ราคากำลังน่าคบหานะ เออ ดูสิครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ในรายการเนื้อซาตินนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สวยงาม สวยงาม อ เดี๋ยวดูชัดๆก่อนนะ สวยงาม สวยงาม ปริศว่าซองไม่แตกนะ ถ้าซองแตกจะได้เอามาดูกันชัดๆนะครับ ซองแตกไหม เออ ซองแตก ซองแตก นี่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  โอ้โห ได้มาเห็นงานกันชัดๆนะครับ ในเนื้อซาตินนะ ส่วนเนื้อที่ผ่านไปแล้วปริศไม่ย้อนแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลานะ โอ้โห ปริศได้เลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งศูนย์ห้านะ ดูสิครับพี่ๆ ไม่หาเก็บได้ยังไงครับ เชื่อปริศเถอะครับ หาเก็บนะ เหรียญรุ่นนี้นะ โอ้โห สวยสวยสวยมากๆนะครับ มาเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันอีกรอบนะครับ หลังจากที่แกะออกมาแล้วนะ โอ้ยเนื้อ นิ่งๆสักพัก เออ ให้เซ็นเซอร์กล้องได้จับหน้าหลวงพ่อชัดๆนะครับ ดูสิครับพี่ๆ ไม่รักไม่หลงได้ยังไงนั้นรุ่นนี้นะครับ จำชื่อให้แม่นนะครับ รุ่นเมตตาบารมี เก้าสิบเก้า นะครับ โอ้โห ลงยาแดงแรงฤทธิ์มากๆนะครับ งานคุยพื้นก็สวยนะ โอ้โห เงาวิบวับเลยนะครับ ดูสิครับ อ่ะ ซูมดูภาพรวมนะ ซูมดูภาพรวม ซูมเอาสิเนาะ เออ โอ้โห หาเก็บนะครับ พี่หาเก็บ บอกได้คำเดียวว่าหาเก็บนะครับ ไม่เชื่อปริศก็ไม่รู้จะเชื่อใครแล้วเนาะ <laughs> มา เหรียญสุดท้ายนะครับ ปริศจะได้เป็นอะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห หนึ่ง สอง สาม อืม ได้เป็นรายการเดิมนะครับ ได้เป็นรายการเดียวกับเมื่อกี้นะครับ เป็นทองทิพย์ซาตินนะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาขอบเขียว คุยพื้นลงยาพื้นแดง แล้วก็ซุ้มน้ำเงินเหมือนกับรายการเมื่อกี้เลยนะ โอ้โห ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ได้ซาตินนะ ถึงแม้จะเป็นเนื้อเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับ ปริศว่าปริศคุ้มแล้วนะ โอ้โห สวยครับ เหรียญนี้ก็สวยนะ สวยทุกเหรียญจริง อ่า มาดูด้านหลังกัน อันนี้ปริศได้เลข นี่เลขอะไร เลข เลขสองหลักนะครับ เลขห้าเจ็ดนะครับ เลขห้าเจ็ด อืม โอ้ กระดิ่งก็ไม่ไหวละ โอ้โห ซาติน ซาตินเหรียญนี้ ลงสีซาตินได้ชัดมากๆเลยนะครับ อื้อหือ ผิวเข้มดุดันมากๆ โอ้โห สวยนะครับ สวย ปริศเชียร์นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ยังไม่มีเก็บ รีบหาเก็บนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะ อนาคตไกลแน่นอนนะครับ เชื่อปริศเถอะครับ ลงยาได้สวยมากๆนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เหรียญนี้แกะได้ไหม เออ ซองแตกไหมเอ่ย ถ้าซองแตกนี่ก็ถือว่าดี อ่า ซองไม่แตกนะครับ ซองไม่แตก มา ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวปริศเอาเทียบกับเหรียญที่ปริศแกะแล้วนะ เห็นไหมครับ อื้อหือ อันนี้คือรายการเดียวกันนะ เออ แต่อาจจะต่างเรื่องความเข้มของสีผิวหลวงพ่อนิดหน่อยนะ เห็นไหมครับ สวยงามครับ สวยงาม อื้อหือ นี่นะ อ่า ความเข้มของการเป็นซาตินนี่ก็มีเสน่ห์นะครับ มา เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆ ในเหรียญรุ่นนี้นะ ชอบกันไหมครับ ปริศแนะนำนะครับ ปริศนี่แนะนำทุกรุ่นเลยนะ แต่เอาจริงๆนะ ปริศก็เลือกรุ่นสวยๆทั้งนั้นนะครับ ที่เอามาเก็บสะสมแล้วก็เอามารีวิวให้พี่ๆได้ฟังกันนะ ได้ฟังได้ชมกันนะครับ ปริศก็เลือกเฉพาะรุ่นที่สวยๆนะ เออ ไม่ใช่ว่าปริศก็จะเก็บทุกรุ่นของหลวงพ่อนะ ไม่นะครับ ปริศเลือกรุ่นที่สวยๆที่สุดนะ เออ และก็คิดว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บ น่ามีอนาคตนะครับ เห็นไหมครับ มา นี่ชมกันไปแล้ว สามรายการเนาะ ถือว่าเป็นสามรายการสี่เหรียญนะครับ เป็นยังไงบ้างครับในรุ่นนี้ครับ พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ส่วนปริศอยากให้หาเก็บนะครับ หาเก็บให้ได้นะครับ รุ่นนี้นะ มีอนาคตแน่นอนนะครับ เหรียญสวยขนาดนี้นะ จะพลาดได้ยังไงครับพี่ๆ เออ มา สุดท้ายนี้ <laughs> ปริศฝาก พี่ๆกด Subscribe ฝากกดติดตามปริศหน่อยนะครับ แล้วมาดูกันว่าวิดีโอหน้าปริศจะมารีวิวหลวงพ่อไหนวัดไหนรุ่นอะไรนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ